ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐวันนี้จะอ่านพุทธวจนาให้ฟังในเรื่องมักมีองค์แคือกลัลยาณมิตรในหนังสือพุทธวจนณหมวดธรตมฉบับตามรอยธรรมหน้า21จากพระตาปิดกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนณเล่มที่15 <c oughs> หน้าที่127ข้อที่383 อานนท์ภิกขุผู้ชื่อว่ามีมิตรด,ดีมีสหายดีมีเพื่อนดีย่อมเจริญทำให้มากซึ่งอริยมรรคประกอบด้วยองค์แปดโดยอาการอย่างไรเล่าอานนท์ภิกขุนี้ย่อมเจริญทำให้มากซึ่งสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจา สัมมากมัรมตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมาสติสัมมาสมาธิอนาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธอันน้อมไปเพื่อการสลัดลงอานนท์อย่างนี้แลชื่อว่าภิกุผู้มีมิตรด,ดีมีสหายดีมีเพื่อนดี ย่อมเจริญทำให้มากซึ่งอรียมัครประกอบด้วยองค์8อานนท์ข้อนั้นเธอพึงทราบโดยปริยายอันนี้เถิดว่าพรมมรจันนี้ทั้งหมดนั่นเทียวได้แก่ความเป็นผู้มีมิตรด,ดีมีสหายดีมีเพื่อนดีดังนี้